ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะผมจะพาไปดูเว็บเทรดอันหนึ่งนะที่เป็นเว็บเก่าแก่มา10 ปีแต่กำลังจะปิดตัวลงในวันที่4 ธันวาคมนี้โอเคเดี๋ยวไปดูกันในคลิปนี้เลย สวัสดีครับเพื่อนผมพีทนะครับจาก EverydayTrade นะครับแล้วก็ในเครือของ iPitch Studio นะวันนี้เนี่ยก็มาดูเว็บเทรดอันนี้นะเก่าแก่มากนะก็คือ Bittrex นะครับแต่ว่ามากก็ไม่มากนะครับเขาเป็นเว็บเทรดที่เมื่อก่อนเนี่ยผมใช้บอทเทรดอยู่นะครับก็ไปสมัครน่าจะของคริปโตไทยขับนะครับแล้วก็เขาก็จะให้ไปพ่วงกับ Bittrex กับของ Binance นะครับตัวนี้เนี่ยก็สามารถเขียน API แล้วก็ เอาบอทไปเทรดกันได้ในช่วงยุคหนึ่งนะครับทีนี้มาดูประวัติกันนิดนึงนะเขาเปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2557 นะครับแล้วก็บูมมากๆนะในช่วงประมาณสักปี 2018 ก็ประมาณสักปี 2561 นะ 3-4 ปีหลังจากที่เขาเปิดตัวมานะครับตัวเว็บนี้ก็อยู่ในสหรัฐอเมริกานะครับมีคู่เทรดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็โดนนะเรียกว่าโดนเอฟเฟกต์นะครับโดนฟ้องแหละนะก็เลยปิดตัวลงนะครับเนี่ยนะเขาบอกว่าตัว Bittrex เนี่ย ได้ยื่นนะครับเมื่อตอนเดือนพฤษภานะได้ยื่นล้มละลายต่อศาลในรัฐเดลาแวร์ในสหรัฐนะครับหลังกลต.เนี่ยฟ้องดำเนินคดีโทษฐานประกอบธุรกิจศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิตอลธุรกิจนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์และสำนักหักบัญชีหลักทรัพย์โดยไม่ได้จดทะเบียนนะครับอันนี้ก็เป็นข้อหาที่โดนเล่นงานอยู่เป็นประจำนะในสหรัฐนะครับก็ที่ซีซีเขาโดนไปด้วยเหมือนกันนะครับอันนี้นะวันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าแค่นี้แหละนะว่าเพื่อนๆก็ระมัดระวังกันนะครับเวลาจะไปเทรดอะไรเนี่ยก็ ไปดูกันดีๆนะครับว่าเฮ้ยเว็บมันจะปิดตัวหรือยังวันนี้นะเดี๋ยวมาดูในหน้าตัว Bittrex กันนิดนึงนะครับโอเคนะครับก็เป็น bittrex.com นะครับนี่เขาบอกว่า important update เขาจะทำการหยุดเทรดนะครับหยุดเทรดในวันที่4นะครับวันจันทร์ที่4ธันวาคม 2566 ปีนี้เลยนะเหลืออีกประมาณแค่ 7-8 วันนะครับแล้วก็เขาบอกว่านะครับก็อย่ามาฝากเงินในแพลตฟอร์มของเขาอีกต่อไปแล้วนะครับแล้วก็การถอนเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่ได้มี deadline ชัดเจนนะครับแต่ว่าวันที่4เนี่ยก็หยุดเทรดแล้วเนี่ยผมแนะนำว่านะเพื่อนๆคนไหนมีเหรียญมีเงินอยู่ในนี้นะครับก็ไปโอนออกมาด้วยนะครับประมาณนี้เลยก็วันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตแค่นี้นะครับก็ใครที่มีเงินมีอะไรอยู่ในนี้นะครับอย่าลืมไปโอนกันออกมานะเพราะเดี๋ยวมันจะหายไปนะครับเอาเป็นว่ามาเตือนกันแล้วกันนะครับวันนี้ผมก็มี referral link ของ Bybit นะครับเอาเป็นว่าเพื่อนๆสามารถย้ายเงินเนี่ยมาอยู่ใน Bybit ไว้ก่อนก็ได้นะครับเอามาเทรดเอามาทำกำไรกันในนี้ได้คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง EverydayTrade แล้วก็ในเครือ iPitch Studio นะทั้ง iPitch Studio แล้วก็ตัว PD Computer กันด้วยนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับไปแล้ว